เออ เนี่ย เดี๋ยวปีหน้าบวกบวก ปีนี้ต้องขอบคุณนะคะ สมาชิกที่มาร่วม
สาวแหล่ สาวแหล่
บวงสรวงในวันนี้ 766 นาง ทั้งหมดรวมแล้ว 766 นาง เป็นตัวเลขที่สวยงามในปีปฐมฤกษ์นะคะ ปีต่อไปไม่ต่ำกว่าหลักพันแน่นอนนะคะ ปีนี้ต้องขอบคุณท่านนายอำเภอ ขอบคุณปอใหญ่ ขอบคุณหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนที่สนับสนุนภาพความอลังการในวันนี้นะคะ เป็นเลขมงคลไม่ได้บอกใบ้ แต่เป็นเลขที่สตรีมีใจในการที่จะมารำบวงสรวงร่วมกันค่ะ นำทีมโดย สส. ผกามาศ เจริญพันธ์ด้านหน้านะคะ พร้อมกับคุณนายช่อทิพย์นะคะ แล้วก็คุณนายของท่านปอใหญ่ คุณนายพรพิมลนะคะ รวมด้วยสมาชิกจากท้องถิ่นอำเภอนะคะ ตัวแทนจากกาชาดนะคะ ตัวแทนจากชมรมแอโรบิก ตัวแทนจากกำนันผู้ใหญ่บ้าน ประธานสตรีจากทุกชมรมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการทุกภาคส่วนที่มาให้ความร่วมมือ
เมืองลิงก็ดี โอ้ นี่ท่านผู้ใหญ่ เอาชับๆ หน่อยท่านผู้ใหญ่
บางตำบลก็รับประทานร่วมกันแล้ว บางตำบลก็ยัง ก็สามารถเข้าไปรับได้ที่หอประชุมนะคะ อาหารน้ำดื่มมีพร้อม ส้มตำ
สำหรับแถวนี้จะเป็นแถวบ้านเมืองลิงนะ
พี่น้องเอ้ยเนาะ หมดทุกข์หมดโศก หมดโรคหมดภัย พบเจอแต่สิ่งดีงาม ใครหวังอะไรไว้ในใจ ขอความดีงามนั้นมาร้อยเท่าพันเท่า ตื่นแต่งตัวตั้งแต่ 6 ทุ่มก็ขอให้ได้ 6 ล้าน ตื่นแต่งตัวตี 2 ก็